เอ็นดีพีพี สไนจักรวาล จับสไนในโหมด rank ใหญ่ เดินเกมเป็นอ่านเกมขาดยิงแต่หัวยิงโหดเหมือนโกรธใครมาไปดูกันครับ
Quadra kill.
หัวแตก
Unstoppable.
วันนี้ก็อยากตายเหมือนกันใช่ไหม
Killing spree. Team Wipeout.
มันก็มีตัววิ่งผ่านอยู่ดีแหละ นั่นไงว่า
Wipeout.
นั่น
Wipeout.
เอา เอา